สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันกับ Channel Tarot ho เก้าสิบเก้า นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ ของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบห้า กรกฎาคม ถึงวันที่ สิบหก สิงหาคม ประจำเดือนพฤษภาคม สองห้าหกห้า นะคะ ต้องบอกก่อนทุกครั้งนะว่าการทำนายนี้เนี่ยคือการทำนายโดยทั่วไปนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือว่าสถานการณ์เหตุการณ์เนี่ย อาจจะสลับฝั่งสลับฝ่ายเป็น vice versa เกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้คุณดูเพื่อเป็น guideline ในการใช้ชีวิตเท่านั้นนะคะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มดูให้กับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎ ในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคนโสดกันก่อนเลยดีกว่านะคะ ว่าคนโสดชาวราศีกรกฎในเดือนพฤษภาคมเนี่ยความรักของคุณจะเป็นยังไงบ้างนะคะ คนโสดชาวราศีกรกฎไพ่ใบแรกขึ้นมาเป็นไพ่สามดาบเลย มีเรื่องให้ต้องกังวลใจ หรือว่ามีเรื่องให้คุณเนี่ยกัดกุมหัวใจ ซึ่งคุณอาจจะไม่สามารถที่จะ มองผ่านเรื่องนี้ไปได้ หรือเรียกง่ายๆว่าคนที่โสดเนี่ยอาจจะเพิ่งโสดมาหมาดๆเลยค่ะ และในตอนนี้เนี่ยไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ Ace of Cups ไพ่ดาบขึ้นมา ไพ่ สามไม้เท้าขึ้นมา แล้วก็ไพ่ Knight of Pentacles นั่นหมายถึงคนที่โสดนะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักเก่าเนี่ยอาจจะเพิ่งเพิ่งจบกันมา แล้วก็มีแนวโน้มที่ว่าจบปุ๊บแล้วอาจจะมีคนใหม่ๆเข้ามาแทนนะคะ ซึ่งคนใหม่ที่เข้ามาเนี่ยอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงาน หรือว่าเคยเป็นเพื่อนคุณมามาอยู่แล้ว แล้วในช่วงนี้เนี่ยอาจจะมีกิจกรรมให้ต้องทำร่วมกัน อย่างเช่นการเรียนด้วยกัน หรือว่าการทำงานด้วยกัน ก็อาจจะเกิดมิตรภาพดีๆต่อกันค่ะ แต่ทีนี้เนี่ย ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎเนี่ยเท่าที่ดูแล้วคุณเองก็อาจจะมีใจให้กับเขาแหละ แต่อาจจะมองข้ามคำว่าเพื่อนไปไม่ได้ ก็อาจจะทำให้ช่วงพฤษภาคมนะคะ อาจจะต้องอยู่กับการไตร่ตรอง อยู่กับการคิด หรือว่าอยู่กับการที่ว่าพิจารณาดูดีๆว่า จะละทิ้งสถานะของการเป็นเพื่อน แล้วก็ลองเสี่ยงดูกับความสัมพันธ์ที่จะเริ่มต้นใหม่ดีไหมนะคะ ส่วนใครที่โสดมานานนะคะ ไพ่ Ace of Cups ขึ้นมาเนี่ยก็คือว่าก็มีเกณฑ์ได้เริ่มต้นใหม่เช่นกันค่ะ ก็จะเริ่มต้นจากการที่ว่าเริ่มคุยกับใครสักคนหนึ่งในสถานะเพื่อน แล้วก็มีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ต่อไปนะคะ คนที่โสดมานานเนี่ยส่วนใหญ่จะพบจะพบรักแบบรักทางไกลซะเป็นส่วนใหญ่นะคะ คราวนี้เรามาดูให้กับคนที่มีคนคุยนะคะสำหรับชาวราศีกรกฎ คนที่มีคนคุยไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่เดทเดทเลยคือการ แยกห่าง บางคนเนี่ยอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องค่ะ ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนคุยเนี่ยมีความห่างเหิน แต่ว่าในช่วงนี้นะคะ ก็มีโอกาสที่ระหว่างคุณกับคนที่กับคนที่คุยอยู่ด้วยค่ะ มีโอกาสได้มาเจอกันก่อนที่ความสัมพันธ์มันจะแย่ลง ก็เรียกง่ายๆว่าก่อนหน้าก่อนหน้านี้เนี่ยอาจจะเป็นเกณฑ์ที่ว่าคุยกันทะเลาะกันคุยกันไปรู้สึกว่าอยากห่างกันไป แต่ว่าในช่วงเดือนพฤษภาคมมีโอกาสที่จะได้ใกล้ใกล้ชิดกันมากขึ้นหรือว่าได้มาเจอกันนั่นเองค่ะ คราวนี้เรามาดูให้กับคนที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วนะคะ คนที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วสำหรับชาวราศีกรกฎไพ่สเตรนขึ้นมาผู้หญิงเป็นใหญ่นะคะในช่วงนี้ ถ้าหากว่าคุณมีภรรยาภรรยาค่อนข้างเอาแต่ใจตัวเอง แล้วคุณเองอาจจะต้องยอมเขาด้วย หรือว่าถ้าคุณมีแฟน ถ้าหากว่าคุณมีแฟนเป็นผู้หญิงคุณต้องยอมเขา แต่ถ้าหากว่า คุณมีแฟนเป็นผู้ชาย นั่นหมายถึงแฟนคุณจะยอมคุณค่ะ ในช่วงนี้เนี่ยถึงแม้ว่าจะมีปากเสียงกันอยู่บ้าง แต่ว่าคนรักค่อนข้างเกรงอกเกรงใจค่ะ ยังไงก็อยู่ในรูปแบบที่ว่าสามารถประนีประนอมกันได้ ความสัมพันธ์ไปยังเป็นไปในทิศทางที่ดีค่ะ ส่วนคนที่แต่งงานกันแล้ว มีเกณฑ์ที่จะมีลูกหรือว่ามีบุตรเกิดขึ้นนะคะในช่วงนี้ คราวนี้เรามาดูต่อให้กับคนที่มีประเด็นความรักความสัมพันธ์กันบ้างดีกว่านะคะสำหรับชาวราศีกรกฎไหนดูซิว่าในอดีตที่ผ่านมา คุณเจอเรื่องราวความรักความสัมพันธ์เช่นไรมาบ้าง ในอดีตที่ผ่านมานะคะไพ่ใบแรกขึ้นมาเป็นไพ่ Judgment Judgment คือการกำเนิดหรือว่าการเริ่มต้นคุยกับใครบางคนใหม่ๆนะคะ ซึ่งการเจอกันระหว่างคุณกับเขามันอาจจะบางคนอาจจะเจอกันในสถานที่สังสรรค์ หรือถ้าไม่ใช่สถานที่สังสรรค์เนี่ยไพ่เก้าถ้วยขึ้นมาเนี่ยมันคือการที่ว่าเจอกันในสถานที่ที่มีคนค่อนข้างเยอะ หรือเจอกันในโลกออนไลน์ที่มีการแข่งขันการพูดคุยกันแบบแข่งขันเกิดขึ้นนะคะ ซึ่งคนคนนี้เนี่ยค่ะคุยปุ๊บแล้วคุณอาจจะรู้สึกว่า เหมือนคุ้นเคยกันมาก่อน หรือว่าคุยกันแล้วรู้สึกสนิทกันได้ง่ายอะค่ะ แต่ก็เป็นความสัมพันธ์ที่สนิทกันง่ายแล้วก็เบื่อกันง่ายเช่นกันค่ะ เพราะว่ามันเป็นความสัมพันธ์หรือว่าเป็นความรู้สึกรัก แต่ว่ามันเป็นความรักแบบคู่กัดนั่นเองค่ะ เขาคนนั้นค่อนข้างเอาแต่ใจแล้วก็ค่อนข้างที่จะเจ้าชู้ด้วยนะคะ รวมถึง มีนิสัยคล้ายคลึงกัน ก็ถ้าหากว่าคุณเป็นผู้หญิง อีกฝ่ายหนึ่งอะค่ะที่คุณกำลังรู้สึกดีด้วยเนี่ยเขาอาจจะมีนิสัยจุกจิกจู้จี้แบบผู้หญิง แต่ถ้าหากว่าคุณเป็นผู้ชายคนที่คุณคุยด้วยแล้วก็รู้สึกดีด้วยอะค่ะ อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเขาอาจจะมีนิสัยห้าวๆลุยๆแบบคุณ การพูดการจาอาจจะไม่ค่อยเกรงใจกันสักเท่าไหร่ก็เลยมักจะมีปากเสียงกันอยู่ตลอดเวลาค่ะ คนที่คุณมีประเด็นด้วยเนี่ยจะเป็นชาวธาตุลมแล้วก็ชาวธาตุน้ำซะเป็นส่วนใหญ่นะคะ คราวนี้เรามาดูสถานการณ์ปัจจุบันของชาวราศีกรกฎและลัคนากรกฎนะคะว่าเป็นยังไง ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่สี่เหรียญ The Magician สี่ไม้เท้า หกไม้เท้า แล้วก็ไพ่ The Star อืม ณ สถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยค่ะ ถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยคุณจะรู้สึกดีกับเขาแล้วก็คุยกันแต่ก็ทะเลาะกันไปด้วยในเวลาเดียวกัน แต่พอมาณสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยเรามองว่าตัวคุณเองอาจจะต้องยอมเขามากขึ้น ถึงแม้ว่าความสัมพันธ์เนี่ยขึ้นมาเป็นไพ่ The Magician ก็คือถึงแม้ว่าความสัมพันธ์นี้จะยังไม่ชัดเจนสักเท่าไหร่ แต่เรามองว่าไพ่แห่งการคาดหวังมันเกิดขึ้นมาแล้ว ก็คือตัวคุณเองอาจจะเริ่มคาดหวังกับความสัมพันธ์แบบระยะยาว แล้วก็อยากที่จะพูดคุยกันต่อเนื่อง ซึ่งบางคนเนี่ยอาจจะมีการพูดคุยกับชาวต่างชาติ หรือคนคนนั้นที่คุณรู้สึกดีด้วยเนี่ย อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างภาษา และ และในตอนนี้เนี่ยอาจจะคาดหวังที่จะมาเจอกัน หรือว่าคาดหวังที่จะมาอยู่ด้วยกันในอนาคต เรามองว่าในตอนนี้สถานการณ์ของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎ เริ่มที่จะอยากจริงจังกันมากขึ้น อยากที่จะเรียนรู้กันมากขึ้น อยากที่จะเข้าไปอยู่ในชีวิตของอีกฝ่ายหนึ่งมากขึ้นค่ะ ซึ่งเรามาดูต่อกันในเรื่อง energy ในเรื่องของความรู้สึกนึกคิดของทั้งคู่กันดีกว่านะคะ ว่าทั้งคู่รู้สึกยังไงต่อกัน ไหนดูซิว่าชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎคุณรู้สึกยังไงกับเขาคนนั้น อ่าลืมบอกไปว่าคุณกับเขาเนี่ยหลายๆคู่มีความแตกต่างกันในเรื่องของความเชื่อหรือศาสนาเกิดขึ้นด้วยนะ ในเรื่องตรงนี้อาจจะต้องใช้การปรับตัวแล้วก็ปรับความเข้าใจกันค่อนข้างเยอะนะคะ เรามาดู energy หรือว่าความรู้สึกนึกคิดของชาวราศีกรกฎกันค่ะ ตัวคุณเองเนี่ยขึ้นมาเป็นไพ่แปดดาบ แปดถ้วย แปดแปดขึ้นมา The Moon The Sun เรามองว่าชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎในอดีตที่ผ่านมานะไปเจอความสัมพันธ์หรือว่าความรักความรักที่แย่ๆค่ะที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่สามารถเชื่อใจใครได้อีกครั้งหนึ่งแล้วคุณก็เหมือนกลัวความรักไปเลยคุณเข้าสังคมเก่งนะจริงๆแล้วเนี่ยไพ่แปดถ้วยขึ้นมาคือคุณเข้าสังคมได้คุณเข้าสังคมเก่งแต่พอจะมีแฟนสักครั้งหนึ่งในช่วงอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเหมือนคุณกลัวความรักอะค่ะเหมือนคุณไม่มั่นใจในตัวเองว่าคุณจะมีความสุขอีกครั้งได้ไหมถ้าหากว่ามีความรักแล้วคุณเองอาจจะรู้สึกว่าในช่วงที่ผ่านมาที่ได้อยู่ตัวคนเดียวเนี่ยมันอาจจะดีกว่าหรือเปล่าในตอนนี้เนี่ยค่ะชาวราศีกรกฎเนี่ยคาดหวังว่าความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนในตอนนี้มันจะสามารถชัดเจนได้แล้วก็สามารถที่จะไปต่อได้แบบสบายใจแต่อีกใจหนึ่งเนี่ยเรามองว่าชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎเนี่ย กำลังหวาดกลัว เพราะว่าไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ยมันคือภาวะจิตใจอะค่ะ ภาวะจิตใจของชาวราศีกรกฎเองอาจจะ ไม่ค่อยเชื่อมั่นในความรัก เพราะว่าเท่าที่ดูแล้วที่ผ่านมาคุณน่าจะเจอบทเรียนความรักที่หนักหนาสาหัสอยู่เหมือนกัน คราวนี้เรามาดูว่าอีกฝ่ายหนึ่งเขารู้สึกยังไงกับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ Four of Cups นอกจากจะแตกต่างในเรื่องของความเชื่อศาสนาแล้วในบางคู่ บางคนอาจจะแตกต่างในเรื่องของอายุที่ต่างกันค่อนข้างมากด้วยนะ ไพ่ Four of Cups ไพ่ Five of Pentacles คือเขากำลังรู้สึก เซ็งหรือว่ากำลังกลุ้มนิดหน่อยนะ เพราะเขามีความรู้สึกว่าเขาสร้างความมั่นใจให้กับคุณค่อนข้างยาก หรือว่าการที่จะชักจูงให้คุณรู้สึกว่าเขาสามารถเป็น safe zone ของคุณได้ หรือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่สร้างความอบอุ่นให้กับคุณได้เนี่ย มันค่อนข้างยากเหลือเกิน เพราะว่าไพ่ Seven of Swords เนี่ย นั่นหมายถึงเขามีความรู้สึกได้เลยว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างหวาดระแวง แล้วก็ขี้กลัวคนหนึ่งค่ะ การที่เขาจะทำให้คุณรู้สึกมั่นใจเนี่ย มันต้องใช้ความพยายามมากเลย ซึ่งมันทำให้เขารู้สึกว่าเขาเหนื่อย และเขาเองกำลังรู้สึกกดดันกับสถานการณ์ปัจจุบันค่ะ ในตอนนี้เนี่ยไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ Two of Swords แสดงว่าก่อนหน้านี้เขาเคยมีตัวเลือก เขาเคยมีการคุยซ้อน เพราะว่าในตอนนั้นเขายังไม่ได้ปิดโอกาสให้กับตัวเอง แต่ณเวลานี้เขาอาจจะพุ่งเป้ามาที่คุณแล้ว หรือว่าเขาได้ตัดสินใจแล้วเลือกที่จะมาโฟกัสที่คุณแล้ว หรือว่าเลือกที่จะคุยกับคุณเพียงลำพัง เพียงคนเดียวแล้วในตอนนี้ค่ะ และในตอนนี้ไพ่ Ace of Pentacles เขาก็คาดหวังเช่นเดียวกับคุณแหละ ว่าความสัมพันธ์นี้มันจะสดใส ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ย เขาเองเนี่ยเหมือนคุณเองก็กลัวความรัก เขาเองก็เหมือนจะเพิ่งจบกับใครสักคนหนึ่งมา เพราะว่าไพ่ใต้สำรับอะค่ะ มันขึ้นมาเป็นไพ่ The Death ก็คืออาจจะเพิ่งมีการตัดขาดกับใครสักคนหนึ่งมา หรือไม่คนคนนี้ก็อาจจะเคยมีครอบครัวแล้วตัดขาดมามีอยู่สองกรณีนะคะ ก็คือหนึ่งเขาเพิ่งเลิกกับแฟน หรือไม่คือสองเขาเพิ่งหย่ามา ณ ตอนนี้เขาเองก็อยากเริ่มต้นกับคุณเช่นกันค่ะ แต่ก็ดูเหมือนคุณจะเป็นคนที่ขี้ขี้กลัวเกินไป ขี้กลัวเกินเหตุในสายตาของเขานะคะ คราวนี้เรามาดูไพ่ปิดสรุป ในช่วงเดือนพฤษภาคมกันค่ะว่าสำหรับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎเนี่ยในเดือนพฤษภาคมคนที่มีประเด็นปัญหาเนี่ยความสัมพันธ์จะเป็นยังไงต่อไป ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ Five of Wands อันนี้ความคิดของคุณจะตีกันนะคะในช่วงเดือนพฤษภาคม คุณอาจจะสับสนว่าคุณเหมาะที่จะอยู่คนเดียวดีกว่าไหม เพราะว่าไพ่เก้าเหรียญเนี่ยแสดงว่าตัวคุณเองต้องเป็นคนที่มีพร้อมในทุกๆด้านแล้วในตอนนี้ คุณสามารถดูแลตัวเองได้ดี แล้วก็ต่อให้อยู่คนเดียวก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นปัญหาอะไร พอที่จะมาเริ่มต้นใหม่เนี่ยด้วยการที่ว่าคุณคุ้นชินกับการอยู่คนเดียวซะส่วนใหญ่อะค่ะ มันอาจจะทำให้คุณรู้สึกสับสน เพราะว่าในสายตาของคุณนะคะ เขาคือ คิงเหรียญ เขาคือคนที่เหมือนกับว่า น่าจะมีสิทธิ์เลือกหรือว่ามีคนเข้ามาให้เลือกมากกว่าที่จะมาโฟกัสที่คุณเหมือนคุณจะคิดในรูปแบบนั้นหรือ เรียกง่ายๆว่าไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองสักเท่าไหร่อะค่ะ ตัวคุณเองในช่วงเดือนพฤษภาคมจะอยู่กับภาวะสับสนมากๆเลย กับการที่แบบจะลงหลักปักฐานกับความรักครั้งนี้ไหม แต่ที่แน่ๆเลย judgment คุณอยากเริ่มต้นใหม่แล้วกับความสัมพันธ์นี้ แต่เพียงแค่ว่า คุณยังไม่ค่อยมั่นใจอะ มันเหมือนใจหนึ่งก็อยากเริ่มต้น แล้วก็คิดว่ามันคงไปได้ดี แต่อีกใจหนึ่งก็รู้สึกสับสนกับตัวเองว่ามันดีจริงๆหรือเปล่า เหมือนคุณเกิดคำถามอะค่ะ เพราะคุณเองเนี่ยไพ่ The Death ขึ้นมา คุณไม่อยากให้ความสัมพันธ์มันเริ่มต้นแล้วก็จบลง ไม่อยากให้มันเริ่มต้นแบบรวดเร็ว แล้วก็จบลงแบบรวดเร็ว แสดงว่าคุณผ่านประสบการณ์ที่แบบว่า เจ็บช้ำมาค่อนข้างหนักอะค่ะ และในตอนนี้เนี่ยคุณเองก็กำลังกังวล เพราะในสถานการณ์ปัจจุบันที่คุยกันแบบไม่มีสถานะเนี่ย มันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่คุณเองก็รู้สึกว่า เอ้ย มันก็ดีอยู่ มันก็โอเคอยู่ คุณก็เลยกลัวการเปลี่ยนแปลงในช่วงเดือนพฤษภาคมค่ะ คราวนี้เรามาดูคำแนะนำให้กับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎกันว่าไพ่อยากบอกอยากเตือนอยากแนะนำอะไรเพิ่มเติม สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะคะ ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ Healing Water บางทีคุณต้องใจเย็นก่อนนะ คุณต้องใจเย็นก่อน บางทีสิ่งที่คุณกลัวหรือว่าสิ่งที่คุณกำลังกังวลเนี่ย มันอาจจะเกิดจากความคิดมาก ความคิดไปเอง หรือว่าความร้อนใจไปเอง คิดไปก่อนล่วงหน้า คาดการณ์ไปก่อนล่วงหน้านะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่ Wash Magic นั่นหมายถึงการที่ว่าบางทีเนี่ยไอสิ่งที่คุณคิดไปเองเนี่ยมันอาจจะเกิดจากจินตนาการของคุณ สิ่งที่คุณกำลังเจอมันอาจจะเป็นสิ่งที่ดีก็ได้ คุณไม่จำเป็นต้องกังวลขนาดนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามองว่าคุณกำลังกลัวเกินไป คุณเป็นคนมีจุด safe zone ของตัวเองอยู่แล้วอะค่ะ และในตอนนี้คุณกำลังจะปิดกั้นตัวเอง เพราะความกลัวเหล่านั้น ให้ระวังว่าความกลัวของคุณจะทำให้คุณพลาดสิ่งดีๆในชีวิตนะคะ นี่คือคำเตือนแล้วก็คำแนะนำจากไพ่ค่ะ สำหรับใครที่เข้ามาดูใหม่ๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็ใครที่อยากดูดวงส่วนตัวสามารถทัก ไลน์ Official แอดกันเข้ามาสอบถามคิวหรือว่ารายละเอียดในการดูดวงได้นะคะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ